7 เหตุผลทำไมจะต้องไปเที่ยวประเทศจอร์เจีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวบริษัทด้วยรักทัวร์ไม่ว่าจะเป็นข้อที่ 1 ค่ะ ตอนนี้คนไทยยังฟรีวีซ่าอยู่นะคะ คนไทยฟรีวีซ่าข้อที่ 2 ค่ะ มีทั้งความเป็นธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ข้อที่ 3 ค่ะ อาหารอร่อย ข้อที่ 4 ค่ะ วัฒนธรรมที่เก่าแก่มากๆ ข้อที่ 5 ค่ะ ค่าครองชีพไม่สูง ข้อที่ 6 ค่ะ เทรนด์ตอนนี้กำลังจะมาแรงมากๆ ข้อที่ 7 ค่ะ นักท่องเที่ยวยังน้อยนะ เข้ามาฟังแม่อังนิดนึงเนาะ แล้ววันนี้ค่ะ อาจจะเป็นคำตอบให้เราตัดสินใจไปเที่ยวประเทศจอร์เจีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user นะคะ นี่ประเทศจอร์เจียทุกคนจ๋า สวยไหม ประเทศจอร์เจียนะ ประเทศจอร์เจียสวยไหมคะเดี๋ยวสักครู่เนาะแม่งลืมเปิดไฟ โทษที โทษที เธอ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะ ทุกคนจ๋า โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านโอเค มาแล้ว มาแล้วอ่ะโทษทีค่ะมองเห็นกันไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหมตอนนี้ชัดแล้วเนาะ ชัดแล้วนะคะ ประเทศที่น่าสนใจมากๆนะคะ จอร์เจียนะ จอร์เจีย ทุกคนจ๋า ตอนนี้นะคะ คนดังของเรานะ คนดังของเรานะ